นี่กูเตือนมันครั้งสุดท้ายนะ กูบล็อกจริงนะกูบอกก่อนแล้วกูบล็อกถาวรเลยนะไม่ต้องสารแหนเข้ามาอีกเลยนะกูเตือนแล้วนะอีพระศรีอานนี่นะ กูบอกว่าให้เลิกเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไร้สาระมึงอยากจะไปพูดเรื่องเพ้อเจ้อก็ไปพูดในกลุ่มมึงไปไลฟ์สดสอนของกลุ่มมึงเองนู่น นี่คือเตือนการเตือนครั้งสุดท้ายนะ สวดมนต์ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับใช่สิที่ไหนก็ได้ อยากให้อาจารย์อธิบายคำว่าไม่มีอัตตาหมายความว่ายังไงครับก็ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนไง อัตตาคิดว่าสิ่งนี้เป็นของเราเนี่ยไม่มีหมดไม่คิดว่าอะไรเป็นของเราไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด มีท้าวเวสสุวรรณ ในวัดเพื่อทำ ทำเพื่อหาเงินเข้าวัดเพื่อกราบไหว้ขอพรอย่างนี้ผิดไหมผิดจ้า ไม่อยากทำแท้งเพราะกลัวบาปแต่ยัง ไม่พร้อมที่จะมีการงานยังไม่มั่นคงค่ะอาจารย์ มึงต้องพร้อมจ้ามึงไม่พร้อมมึงต้องทำตัวเองให้พร้อมอันนี้เรียกว่าปัดความรับผิดชอบถ้ามึงทำมึงก็ต้องรับผลของการกระทำ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ในผลของการกระทำนั้น แฟนเก่า แฟนเก่าขอเลิก เราไปแล้วแต่พอมาวันนี้เขาขอคืนดี เราควรทำยังไงดีครับ ไม่อยากให้ทุกข์เป็นเรื่องของความรักอีกแล้ว แฟนเก่าเขาขอเลิกเราไปแล้วแต่พอมาวันนี้เขาขอคืนดีเราควรทำยังไงดีครับไม่อยากเป็นทุกข์ก็ไม่ต้องเอามาจ้ะ ไม่ต้องเอามาง่ายมึงรู้อยู่แล้วว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงมึงจะยังไปเอามาอีกทำไม ลูกสาวสิบขวบก็ชอบฟังธรรมจากอาจารย์เบียร์ค่ะน้องจำได้ขึ้นใจค่ะกรรมเท่ากับการกระทำโอ้สาธุ ถ้าอาจารย์เบียร์ไปบวชอยู่ในสมณเพศอาจารย์เบียร์น่าจะเหมือนพระเทวทัตแน่ๆเลยเชื่อกูเก่งเหรอเก่งเหมือนพระเทวทัตใช่ไหมขอบคุณมากนะ ใครชมกูเหมือนพระเทวทัตนี่คือดีนะ ไลฟ์ถูกจำกัดสำหรับผู้ชมบางส่วน การเป็นโสดาบันคือนอกจากจะละสังโยชน์เบื้องต่ำแล้วศีลห้าคือต้องไม่ด่างพร้อยตลอดชีวิตใช่ไหม ถ้าเป็นโสดาบันแล้วศีลไม่บริศีลบริบูรณ์หมดแล้วไม่มีคำว่าขาดทะลุด่างพร้อยอีกต่อไป คนเขียนนิยายที่ต้องคิดบทตัวเองละครมโนฉากอยู่ในหัวตลอดอันนี้เข้าข่ายปล่อยให้จิตเพลินไหมคะใช่ จานไปงานเหรอ ไลฟ์ตอนบ่ายไม่ใช่เหรอ อะไร ปลาเป็นอาหารของเราตกปลาเป็นอาหารไม่บาปบาปจ้า ถ้าเลิกกับแฟนแล้วเราบอกตัวเองให้ตัดใจนี่คือการแก้ที่ตัวเองใช่ไหมครับถูกต้อง แอบเอาทองที่แม่ให้แล้วไปขายจะบาปไหมครับ ก็ทองมึงไม่ใช่เหรอ อาจารย์เบียร์ได้ดูคลิปที่ทนายกองทัพธรรมออกมาพูดเมื่อคืนหรือยังยังอะนะ ถ้าคนเก่าพร้อมกลับตัว เราควรให้โอกาสไหมครับอาจารย์เบียร์แล้วแต่เราเลยเราเราตัดสินใจเองพิจารณาตามความเป็นจริงว่าเขากลับจริงไหม แล้วเขาจะสามารถใช้ชีวิตได้แบบแบบเดิมหรือเปล่าเขาจะกลับมารักเราจริงไหม แฟนดูผู้หญิงในโทรศัพท์เราควรทำยังไงคะ แล้วมึงจะต้องทำอะไรคือเขาจะต้องให้มึงดูมึงคนเดียวเหรอมึงก็อัด TikTok ให้เขาดูสิ มีมึงคนเดียวเนี่ยมึงทำนะวันละร้อยคลิป ทำให้เขาดูหน่อยเปลี่ยนคอนเทนต์ทุกวันอ่ะทั้งวันมึงทำได้ไหมล่ะ คือมึงจะไม่ให้เขาดูใครเลยนะให้มึงดูอยู่คนเดียวมึงก็ขังผัวมึงไว้บ้านแล้วมึงขังตัวเองไว้ในห้องแล้วมึงก็นั่งอ่ะนะนั่งอยู่ให้เขาดังดูทั้งวันจะไม่ต้องดูคนอื่นมึงก็ปัญญาอ่อน เขาดูโทรศัพท์เขาจะดูใครมาเรื่องของเขามึงจะไปกังวะกังวลอะไรนักหนา เขาไม่ได้ประพฤตินอกใจมึงนี่เขาก็ดูไปตามเหตุตามปัจจัยมันจะเป็นอะไรมึงยังดูเลยมึงจะไปห้ามเขาดู มันเป็นปัญญาอ่อนอย่างนั้นหนาแค่ดูผู้หญิงในโทรศัพท์มันจะตายหรือไง เอาไว้ให้เขามาคุยกันก่อนเออนั่นสิมึงเนี่ยมันประสาทแตกแล้วเนี่ยกูไม่แปลกใจว่าทำไมผัวจะทิ้งมึงเนี่ย มึงอย่าไปอะไรมากนะเลยมีสติอยู่กับปัจจุบันบ้าง มึงจะหวงอะไรก็นักหนาอีกหน่อยกูว่าแม้กระทั่งหวงหวงแม้กระทั่งหมาตัวเมียนะกูว่า แฟนบอกให้เราทำแท้งแบบนี้เขาจะบาปมากกว่าเราไหมครับบาปด้วยกันทั้งคู่จ้ะเขาสั่งให้มึงทำมันก็บาปถ้ามึงไม่ทำมึงก็ไม่บาปแต่ถ้ามึงไปทำตามเขามึงก็บาป พระท้อฆราวาสต่อยบาปไหม มันไม่ถูกต้องนะผิดสมณะสารูป สาธุจ้า คือหนูมีเลิก จะแต่งงาน วันที่สิบเจ็ด แต่พ่อแม่แฟนบอกเป็นข้างแรมเขาไม่ให้แต่งค่ะอาจารย์ เงินใครล่ะ ถ้าเงินมึงมึงก็แต่งเลยผัวมึงนี่ ไม่ใช่ผัวเขานี่ มึงเป็นคนแต่งไม่ใช่เหรอ แล้วแต่มึงอ่ะเงินใครถ้าเงินมึงก็แต่งเลยตามที่มึงต้องการแต่ถ้าไม่ใช่เงินมึงเป็นเงินเขามึงก็ต้องทำตามเขาอ่ะ ทำบุญร้อยวันจำเป็นไหมแล้วแต่เราเลยจะทำมันก็ได้อยู่แล้วนะ ความเชื่อตาร้ายกระตุกขวาร้ายซ้ายดีอาจารย์สอนไปแล้วหรือยังคะสอนไปแล้วค่ะ ดูข่าวดารามีผีตามอาการคิดยังไงก็ไม่คิดอะไรอะนะ อาจารย์ครับทำไมปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกครับ หัวมึงนะสมองหนึ่งอะสมองถั่ว มึงปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกเนี่ยแล้วมึงก็มานั่งตั้งคำถามสงสัยนะถั่วหัวสมองมึงอะถั่วเขียวเท่าเมล็ดถั่วเขียวกูจะบอกให้ เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังไม่มีปัญญารู้ มึงเรียนจบมายังไงเนี่ยมึงทำงานมาได้ยังไงทุกวันเนี่ย ตอนเนี้ยถั่วเขียวกับถั่วงอกนะเข้าไปอยู่ในหัวกระบาลมึงเรียบร้อยแล้ว แทนสมองมึงเรียบร้อย ประตูห้องนอนตรงกันเป็นอะไร ที่ไม่ดีไหมคะส่งผลในทางลบหรือเปล่าคะไม่เป็น อืม ขอธรรมะหรือข้อคิดตอนเราเหนื่อย โทษของการยึดในอารมณ์เช่นโกรธน้อยใจคืออะไรครับอาจารย์ โทษเหรอ ก็ทำให้เราทุกข์ใจไงเกิดความเศร้าหมองในใจ เกิดมาโต แล้วปลูกถั่วงอกจะได้ถั่วเขียวป่ะครับ มึงจะเอาถั่วอีกคนนึงใช่ไหมนั่นแหละคำถามประเภทนี้ก็สมองมึงถั่วเหมือนกันหมด ตามนั้นเลย ทำยังไงถึงจะเข้าถึงนิพพานมรรคแปดเลยจ้า ทำยังไงถึงจะเข้าถึงพระรัตนตรัยก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยสิจ้า ปฏิบัติตามพระรัตนตรัย แฟนค้นหาคำว่ามีแฟนแล้วรักอีกคนทำไงดี แฟนตอบกลับมาว่าหาเฉยๆคือเขามีคนอื่นใช่ไหมคะมึงอย่าเพ้อ การที่เขาหาข้อมูลน่ะเขาอาจจะเตรียมไว้ก่อนก็ได้เผื่อวันหนึ่งข้างหน้าเขารำคาญมึงน่ะ มึงเห็นอย่างนี้แล้วมึงก็ต้องทำอะไรล่ะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองสิ แสดงว่าเขาเริ่มจะหาคนใหม่แสดงว่าสันดานมึงใช้ไม่ได้เนี่ยก็ปรับปรุงตัวเองใหม่สิ เขาดูเฉยๆมึงก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปว่าเขาอาจจะมีคนใหม่ก็ได้มึงก็แค่ยอมรับตามความเป็นจริงที่เขาต้องมีคนใหม่ มึงจะไปตีอกชกตัวไปเพื่ออะไรมันไม่มีประโยชน์นะ ไปวัดใส่บาตรทุกวันถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดไม่ได้ ไปวัดจะฝันเห็นแต่เจ้ากรรมนายเวรอาจารย์ว่ามโนไหมคะใช่จ้า
ยี่สิบกิโล สิบหกนาที
แม่ยังเห็นผิดในการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจะพูดให้แม่หลุดพ้นจากความเห็นผิดยังไงดีครับสอนเขาสิสอนอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลให้เขาฟัง ถ้าเขาฟังก็ฟังถ้าเขาไม่ฟังก็แล้วแต่วางเฉยไปไม่ต้องไปเสียไม่ต้องไปนี่เขา ไม่ต้องไปบังคับเขา ข้างหลังใครคะมึงไม่ต้องสารแหน ใครจะอยู่ในรถกูไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกูจะต้องมานั่งสาธยายมึงไหมคนนี้ชื่อจริงนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดอะไรมีใครมาวันนี้วะกูก็ต้องรายงานมึงเหรอ มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะทำไมกูต้องคอยบอกว่าเป็นใคร สารแหนจริงๆวุ่นวายตลอดเวลาว่าเป็นใคร มึงหัดสารแหนเรื่องตัวเองซะบ้าง หนูเลี้ยงแมวมาปิดแบบปิดมาสามปีตอนนี้หนูเลี้ยงเขาแบบเปิด และเขาไม่ได้กลับบ้านมาห้าวันแล้วถ้าเขาตายหนูจะบาปไหมครับไม่บาปจ้ามึงก็เปิดเกินไปเนาะ โอ้ยพอเวลาปิดมึงก็ปิดจริงจังสามปีพอเวลาเปิดมึงก็เปิดจริงจังมาเลยจนไม่ได้กลับบ้านกลับช่องห้าวันสิบวัน มึงก็ไม่รู้จักประมาณเลยไม่บาปหรอกมึงก็ปล่อยมันไปตามอัตภาพไปแหละมันจะกลับมากลับมันจะไม่กลับมามันก็ไม่กลับก็มึงไปเล่นปิดมันพอเวลามันไปเจอโลกภายนอกมันก็ไปดิเตลิดเปิดเปิงมันจะอยู่ทำหอกอะไรมันก็กลัวมึงจะขังมันอีกอะ โอ้ยมึงจะเลี้ยงมึงไม่ได้มี ความฉลาดในการเลี้ยงเลยแม้แต่นิดเดียว หนูไม่อยากไปทำงานเลยอยากดูอาจารย์ในไลฟ์เออมึงก็ไม่ต้องทำงานนอนอยู่บ้านจ้า ไม่ต้องทำมาหาแดก ทำหมันหมาแมวหลายตัวบาปมากไหมก็บาปอ่ะ มันเบียดเบียนเขาให้เขาได้ยากอะนะ วิญญาณมีจริงๆใช่ไหมคะทำไมไปถ่ายรูปทีไรเห็นวิญญาณติดมาทุกทีมึงมาถ่ายรูปกับกูหน่อยสิ กูอยากเห็นมากเลยวิญญาณติดรูปทุกทีเป็นยังไงอ่ะมึงบอกว่าทุกครั้งที่มึงถ่ายรูปจะมีวิญญาณติด ขอดูหน่อยสิ มันเป็นเงาสะท้อนของมึงหรือเปล่า วิญญาณของมึงหรือเปล่า ซากศพที่มึงกำลังจะตายหรือเปล่า สรุปเป็นอะไร มาถ่ายกับกูหน่อยถ้าไม่มีกูตบกระบาลเลยนะกูเอากระโถนตีกระบาลมึงแรงๆทีนึงเอาได้ไหม เอาเปล่า กูอยากเห็นมากเลยมาทำให้กูดูหน่อยสิเวลาถ่ายรูปทุกครั้งแล้วเห็นวิญญาณเนี่ยถ่ายติดวิญญาณมาถ่ายกับกูหน่อยสิว่าติดจริงไหมเดี๋ยวกูจะกระโถนตีกระบาลอีวิญญาณเองกูจะตีให้หลุดจากเฟรมรูปภาพเลยเอา ให้กูดูหน่อยถ้ามึงมั่นใจจริงว่ามึงถ่ายแล้วติดทุกครั้งมึงมาถ่ายกับกูนี่ นัดวันเวลามาเดี๋ยวกูจะให้แอดมินเขาให้คิวมึงพิเศษเลย มึงดูความ ปัญญาอ่อนคนนะ เอากูไปด่านะ ถึงขั้นพูดว่ากูเนี่ยเพิ่งจะมาใส่แว่นไม่นานเขาบอก เขาบอกว่ากูเนี่ยเหมือนแบบใส่แว่นเพื่อให้แบบดูดีแบบสามารถสอนธรรมะได้อะไรอย่างเงี้ยนะ กูมหัศจรรย์ที่สุดเลย แล้วกูเนี่ยเมื่อก่อนเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะกูไม่ได้ใส่แว่นเพิ่งจะมาตื่นแล้วมาใส่แว่นทีหลังเหมือนแบบหลอกลวงสร้างภาพลักษณ์ใส่แว่น คือจู่ๆกูสามารถสายตาสั้นได้เองโดยปราศจากเหตุปัจจัยอย่างนั้นเหรอคือจู่ๆกูสามารถสายตาสั้นได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้พอเวลากูเป็นคนตื่นธรรมปุ๊บกูก็เลยสายตาสั้นอย่างนั้นเหรอ คือกูงงมากเลยอ่ะ กูเนี่ยสายตาสั้นตั้งแต่กูเรียนมหาลัย มหาลัยเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมปลายช่วงแรกกูกูสายตาสั้นตั้งแต่กูเรียนมปลาย แล้วกูก็ตัดแว่นใส่ตอนเรียนมหาลัยปีหนึ่ง กูใส่แว่นตามาตลอดกูรู้ว่าตัวเองสายตาสั้นตอนไหนรู้ไหม ตอนที่กูอะรอรถแล้วกูมองไม่เห็นป้ายรถเมล์มองป้ายรถแต่ว่ารถอะไรมานั่นแหละกูเห็นแต่สายตาเนี่ยกูได้เสียเนี่ยตั้งแต่ตอนเรียนมปลายแล้วแต่กูขึ้นมหาลัยเนี่ยกูไม่อยากใส่แว่นกูก็เลยถอดกูคิดว่าตอนแรกตอนแรกกูเรียนมปลายกูคิดว่ามันจะแบบกูไม่สั้นมากหรอกกูอยากตัดแว่นเฉยๆซัดแว่นทับเจริญไปเมื่อก่อนนู้นน่ะเสียไปเกือบหมื่นแม่กูนี่หน้าซีดเลยเอาเงินไปตัด เสร็จแล้ว ก็มาหาว่ากูเนี่ยเพิ่งมาใส่แว่นตอนหลังเขาก็เลยไปขุดรูปเก่าๆสมัยที่กูทำงานเป็นร่างทรงอ่ะกูไม่ได้ใส่แว่น มึงดูความปัญญาอ่อนคนนะ อีพวกเนี่ยมันโง่ไม่รู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่าคอนแทคเลนส์ กูงงมากเลยมหัศจรรย์สุดๆสมัยก่อนเนี่ยกูใส่คอนแทคเลนส์ กูใส่คอนแทคเลนส์มาตลอดเลยกูไม่เคยถอดคอนแทคเลนส์เลยสายตากูเลยไม่เคยเพิ่มเลยเพราะกูใส่แว่นใส่ใส่คอนแทคเลนส์ตลอดกูจะถอดเฉพาะเวลากูจะนอน กูมหัศจรรย์มากเลยอ่ะไม่รู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่าคอนแทคเลนส์ หาว่า กูเนี่ยใส่แว่นเพื่อสร้างภาพให้ดูดี ดูภูมิฐานดูเป็นอาจารย์ เขาบอกเขาไปคุยรูปกูเก่าๆมากูจะใส่แว่นทำไมกูใส่แว่นแล้วหน้าตามันไม่ดีกูก็เลยถอดกูก็เลยไปเปลี่ยนไปใส่คอนแทคเลนส์กูเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์รายเดือน เวลากูซื้อคอนแทคเลนส์ทีกูซื้อเป็นโหลๆอย่างนี้เลยกองอ่ะ เพราะค่าสายตากูแล้วสายตากูเนี่ยเอียงเวลากูซื้อคอนแทคเลนส์เนี่ยกูต้องซื้อสองข้างกูต้องซื้อสองเบอร์ต่อหนึ่งชุด เพราะข้างหนึ่งมันสายตาหนึ่งข้างหนึ่งมันสายตาหนึ่ง คอนแทคเลนส์กูเนี่ยต้องเขียนซ้ายเขียนขวาเพราะสายตา ไม่เท่ากัน มันเอียงใส่สลับข้างกันเนี่ยมัว มองไม่เห็นเพราะกูเอียงสายตาข้างหนึ่งมันสั้นมากอีกสายตาข้างหนึ่งมันมันสั้นน้อยกว่า มันโง่เลยได้ขนาดนั้นน่ะไม่เข้าใจนวัตกรรมที่เรียกว่าคอนแทคเลนส์ มึงเกิดในยุคพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแล้วกูถามจริงอ่ะไม่รู้จักว่าคอนแทคเลนส์คืออะไร มึงรู้จักน้ำตาเทียมปะเนี่ย รู้จักไหมน้ำตาเทียมอ่ะที่เขาใช้กับคอนแทคเลนส์อ่ะ โอ้ยกู แค่นี้นะมึงยอมมาเป็นประเด็นได้กับไอ้เรื่องแว่นเนี่ยนะ หาว่ากูใส่แว่นหลอกลวงชาวบ้านมึงดูสันดานคนนะจะใส่ร้ายคนอื่น มึงโง่อะไรได้มากขนาดนั้นวะเนี่ย มึงไม่อายบ้างเหรอวะเวลาที่คนที่เขาออกมาบอกความจริงแล้วมันแบบมันโป๊ะแตกอะคือมึงไม่ได้เป็นคือสิ่งที่มึงด่าคือมึงแบบไม่ได้รู้ข้อมูลจริงแต่อยากด่าเขาอย่างเงี้ยกูถามจริงๆมึงไม่รู้สึกว่ามันโป๊ะแตกบ้างเหรอวะ มึงไม่อายเหรอเอาความโง่ตัวเองมาประจานอย่างเงี้ย ใส่บาตรแต่ไม่อธิษฐานอะไรเราจะได้บุญไหมครับเอาได้สิสำเร็จแล้วด้วยเจตนาไปเกี่ยวอะไรกับอธิษฐานล่ะ แล้วตัวเองรู้จริงเหรอรู้จริงสิจ๊ะ อะไรที่กูไม่รู้มึงกล้าขึ้นมาอย่ากูไม่ได้เดี๋ยวกูจะให้มึงขึ้นมา เอาไหมปกติช่องนี้กูไม่เคยขึ้นนะแต่กูชอบมึงมากเลยไอ้นะครับว่านักครับเนี่ยตัวเองรู้จริงเหรอขึ้นมาคุยกับกูไม่ได้จะได้รู้ว่ารู้จริงหรือไม่จริงกูระหว่างมึงกับกูใครรู้กว่ากันมาไหมล่ะ สักทีไหม นี่กูจะท้าแบบพระสันติแล้วนะ ตัวต่อตัวเนี่ย เออแต่ไม่ใช่ตัวตัวกูนะตัวตัวกับจิงโจ้นะเอาไหมล่ะ ถ้ามึงแน่จริงมึงขึ้นมาหน่อยอยากรู้มากเลยขึ้นมาซิถ้ามึงมั่นใจว่ากูไม่รู้จริงมึงกล้าตั้งคำถามมากูเนี่ย ขึ้นมาหน่อย เอาแต่เช้านี่แหละ เลี้ยงแมวสิบหกตัวระบบปิดเป็นการกักขังเขาไหมคะใช่จ้า
เหมือนเหมือนเมื่อวานอาจารย์ขอขอถ่ายรูปมานะขอเดียวหน่อยคนคนตกใจเลย ขอเดียวอาจารย์หรือเปล่าวะ
ขอเดียว
ขอเดียวหน่อย
ใครวะ
เมื่อวานนี้ที่มาขออาจารย์ถ่ายรูปไงแล้วบอก
อ๋อ
ขอเดียวหน่อย เหมือนถามถามเหมือนพระเลยครับอาจารย์
เออ
ขอเดียวหน่อย
ศีลแปดถูกตัวเพศตรงข้ามได้ไหมคะเอาได้สิศีลแปด
ยัง ยังไม่รู้เลยครับ
อืมสาธุ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปจัดการกันเองครับผม
อาจารย์ครับถ้าทำชั่วแล้วตกนรกจะได้รับความเจ็บปวดทรมานวิญญาณจะได้รับความเจ็บปวดแบบไหนครับในเมื่อกาย ที่รับความเจ็บปวดไป ก็มึงไปเข้าใจเองว่าวิญญาณไปตกนรกกายนี่แหละมันมีกายที่เรียกว่าสัตว์นรกไง ทุกภพภูมิมีกายมันจะไม่มีได้ยังไง
แป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรกลับครับ ผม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 ขับรถอยู่แล้วมันต้องใช้ จี พี เอส นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมโทรกลับครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับ
พระสันติเขาบอกว่ามีคนตัดต่อท้าชกท่านไม่ได้พูดเอง อ้าว ท่านพูดแบบนี้ไม่ได้นะเพราะต้นเหตุของคลิปมันมาจากท่านท่านเป็นคนพูดอ่ะเหมือนที่ท่านไปบอกไปด่าคนในรายการโหนกระแสอ่ะ ท่านบอกว่าเวลากูตัดต่อมันจะบอกว่าตัดต่อไม่ได้ต้นเหตุมันมาจากคลิปของอาเบียร์เป็นคนพูดอ่ะกูจำได้ในรายการโหนกระแสนะวันนั้นยังด่ากูช็อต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 ว่าต้นเหตุมันเกิดจากกูก็กูเป็นคนพูดดูถูกครูบาอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้แม้เขาเอาไปตัดต่อแต่เบียร์เป็นคนพูดไม่ละต้นเหตุมันจะมาจากคลิปเบียร์ไงก็นี่ไงต้นเหตุมันมาจากคลิปท่านเหมือนกันนี่ไง ก็ท่านเป็นคนพูดเองถ้าท่านไม่พูดเขาจะมาตัดต่อได้ไหมล่ะ เห็นไหมทีเนี้ยเอาตัวรอดที่เวลากูเนี่ยด่ากูฉ่ำ อัดกูฉ่ำ ที่เวลาตัวเองทำบ้างเป็นไง หาทางออกทางแก้ไม่ได้ แหม เอาใหญ่เลยนะ ตัวเองทำไม่เป็นไรหลบเลี่ยงหมดสุดๆคนอื่นทำไม่ได้ทุบเขากลางโต๊ะเลยนะ โหนกระแสกูจำได้นะมีเทปบันทึกภาพนะ แหม เลี่ยงเก่งเหลือเกิน บาลีคืออะไร นี่
ได้
พ่อแม่เสียไปนานแล้วแต่เรายังว่าอยู่เรื่อยๆเป็นการเหนี่ยวรั้งท่านหรือเปล่าคะ ไม่เหนี่ยวรั้งอะนะเขาไปเกิดแล้วเขาไม่มาอยู่เฝ้ามึงตามความเหนี่ยวรั้งมึงหรอก เขาก็มีกรรมของเขามึงเหนี่ยวเขาได้เหรอ ใครมันจะมาเหนี่ยวใครได้ทุกคนมันเป็นไปตามกรรมมึงมีอิทธิปาฏิหาริย์บารมี ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ด่าพระที่ไม่ถือศีลทำบาปไหมบาปถ้าถ้ามึงด่า มึงสามารถตำติติติงตามทำได้อย่าไปด่า ได้ข่าวว่าอาจารย์จะขึ้นเวทีราชดำเนินครับกูจะไปทำไมกูไม่ขึ้นนะ ขึ้นไปทำไมล่ะถ้าเชิญกูไปบรรยายธรรมกูไป พ่อเป็นพระแต่ทำผิดวินัย เราเป็นลูกควรบอกกล่าวยังไงก็บอกไปตรงๆเลย อยู่กับพุทโธทั้งวันเรียกว่าฝึกสมถะหรือเปล่าคะใช่เลยจ้า นั่งสมาธิแล้วตัวหายอยู่ใน อากาศทำไงต่อคะ อะไรคือนั่งตัวหายแล้วอยู่ในอากาศมึงพูดให้มันรู้เรื่องมึงไปอยู่ยังไงในอากาศ
ต้องขับเข้ามาในหมู่บ้าน
ใครต้องการร่วมบุญทองคำกับอาจารย์นะทองคำหนึ่งกิโลสร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อยอุดรธานี ใครต้องการจะร่วมกับอาจารย์ภายในปีนี้จะพยายามเคลียร์เรื่องนี้ให้จบให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวจะนัดหมายกันไปถวายไปถวายกับท่านร่วมกันใครต้องการร่วมบุญให้ไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้